เคดีฮะสวัสดีคนนะครับขอรับคนเข้าสู่ Kemomo Channel นะครับ โอเควันนี้นะครับก็คือเป็นคลิปเกี่ยวกับการพูดคุยเนาะเพราะว่าวันนี้เนี่ยช่องผมครบ 1,000 sub แล้วตั้งเป้าหมายที่อุตส่าห์ทำได้แดนรอแล้วนะครับ โอเคก็อยากจะมาแบบว่าพูดเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นมาเกี่ยวกับช่องเนาะเพราะว่าไหนๆก็วันนี้ก็เป็นวันพิเศษส่วนตัวเนาะที่แบบว่าเอ้ยฉันครบ1,000 sub แล้วนะได้ตามผลต้องการแล้ว ใครที่ไม่อยากฟังนะครับไปช่วงท้ายคลิปไปเลยนะครับช่วงท้ายเนี่ยผมจะฝากไปว่า จะทำอะไรต่อแบบว่าสั้นๆนะครับแล้วก็จะเป็นกิจกรรมของ Q&A นะครับอยากฝาก Q&A ให้กับทุกคนนะครับไหนๆก็ครบพันช่องแล้วก็อยากทำอะไรนิดหน่อยๆนะครับโอเค งั้นเริ่มกันเลยนะครับสำหรับคนที่อยากฟังเนาะเริ่มจากจุดเริ่มต้นของช่องผมเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยผมดูมาแล้วเริ่มวันที่1กุมภาพันธ์เนาะตอนนั้นเนี่ยผมยังเป็นแบบว่าธรรมดาธรรมดาอยู่เลยยังแบบว่านี่อยู่เลยแค่เป็นคนหนึ่งที่ชอบตัวละครเฟอร์รี่นะครับ ชอบในที่นี้คือชอบแบบว่า ยังไม่ได้แบบว่าผันตัวเองไปเป็นเฟอร์เนาะยังแบบว่าเอ้ยชอบตัวละครนะตัวละครมันดูน่าสนใจดีชอบแบบว่าถ้าเป็นเรื่องสมัยก่อนเนาะก็จะมีแบบพวกซูโทเปียเนี่ยที่ชอบดูมากมีแบบพวกดิจิมอน คือแบบว่าเมื่อก่อนคือดูหนักมากคือชอบมาก นั่นแหละก็คือแบบว่าคือชอบตัวละครขนฟูมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว เสร็จพอมาตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแบบว่าใช้คำว่ายังไงดีอะได้ไปแบบว่าเจอแบบว่าพวกแบบว่าคลิปหรือพวกแบบว่าเพลงอุตาอุอย่างเงี้ยอุตาอุก็คือแบบว่าเป็นเพลงที่แบบว่าญี่ปุ่นเนาะ ก็นั่นแหละครับคือเขาว่ามันมีตัวละครเฟอร์เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วทำให้ผมเนี่ยรู้สึกแบบว่าเกิดแบบว่าสนใจขึ้นมา ก็เลยเหมือนแต่ว่าได้เข้าสู่วงการนี้ด้วยตัวเองแบบว่าฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะอยู่วงการนี้คือแบบว่าประทับใจงานของศิลปินท่านหนึ่งมากชื่องานของคุณนาวิกไฟใช่เป็นแอนิเมชันเพลงเนาะตอนนั้น โอเคแต่ถ้าภาพผมจะแปะเอาไว้นะครับตอนนี้นี่คือเป็นพูดคุยเลยคล้ายกับว่ากิจกรรมพูดคุยจากนั้นเนี่ยก็เริ่มแบบว่ามีความคิดแบบว่า ตัวเองอ่ะอยากจะหาเกมหาเกมเล่นรู้จะเล่นเกมอะไรดีก็เลยไปเจอเกมหนึ่งนะครับนั่นก็คือเกมเนโกจิชินั่นเองเดากันไม่ยากเนาะ เนโกจิชิเนี่ยเป็นเกมที่ผมมาสมัยก่อนอ่ะคือแบบว่าคิดว่าจะโหลดเล่นดีไหมบางครั้งก็กล้าๆกลัวๆที่จะเล่นนะครับเพราะว่ามันไม่รู้ว่าเกมมันมีเนื้อหายังไงได้ข่าวว่ามีเนื้อหาแบบว่าทางแบบว่า18บวกด้วยก็เลยแบบว่า มันชั่งใจว่าจะเล่นดีไหมจนสุดท้ายก็เล่นนะครับเล่นแล้วเดินติดใจไปติดใจตัวละครหลี่เคอร์เหลานะครับคือเป็นตัวละครที่แบบว่าฉันหลงรักเธอ เอาชีวิตฉันไปเลยเอาไตฉันไปเอาสิ่งอย่างฉันไปแล้วรับแหวนวงนี้ไปแล้วแต่งงานกันขอลูก30คนอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ ก็หลังจากนั้นครับก็เลยแบบว่า คือรู้สึกตัวนั้นตัวเองเปลี่ยนไปเยอะมากภูมิใจแล้วก็แบบว่าดีใจที่ได้เจอตัวละครนี้ที่เล่นเกมนี้มากตอนนั้นคือแบบเห่อมากเห่อจริงๆอ่ะ จนสุดท้ายนะครับก็เลยแบบว่าตัดสินใจแล้วว่าจะทำช่อง YouTube ทำช่อง YouTube นะเพราะว่าตัวเองเนี่ยมีความสามารถในการตัดต่อคลิปเหมือนกันไม่ใช่มีความสามารถอยากตัดต่อคลิปให้เป็น ช่วงนั้นคือแบบหาทั้งโปรแกรมดูทั้งวิธีการทำคือเยอะมาก เยอะแบบเยอะจริงๆอ่ะสิ่งแรกที่ผมเริ่มนะครับคือ intro ช่องนะครับถ้าทุกคนยังไม่ค่อยเห็นเนาะ intro ช่องเก่าผมเป็นอย่างนี้นะครับประมาณนี้ป่าปึ๊ก โอเคอันนี้คือ intro เก่านะครับเป็น intro ที่ผมเนี่ยไป ดูช่องอื่นนะครับเขาสอนในการทำ intro วิดีโอมาคือแบบว่าตอนนั้นคือ ตั้งใจทำมากอ่ะคือแบบว่าตามสิ่งที่เขาสอนอะหลายๆอย่างเลยอะจนได้ intro นี้มาคือดีใจดีใจมากๆดีใจจริงๆที่ทำ intro นี้ได้แล้วก็เริ่มทำคลิปครั้งแรกเลย คือตอนนั้นมีรุ่นน้องสนับสนุนมาคนนึงนะครับรุ่นน้องเขาก็ยัง sub ผมอยู่เนาะแต่ว่าเขาไม่ค่อยได้มาพูดอะไรแล้วตอนนี้ นั่นแหละแล้วว่าคลิปแรกของผมก็โดนปล่อยไปโดนปล่อยแบบแบบว่าตัวเองแบบตอนนั้นก็คือแบบ คิดหนักกังวลมากว่าเอ้ยคลิปมันจะโอเคไหมเพราะว่าเป็นการทำคลิปครั้งแรกและอย่างหนึ่งคือไมค์เสียงไอ้นั่นมากโอเคเดี๋ยวพาทุกคนไปดู before after นะเกี่ยวกับเสียงไมค์อันนี้คือ before อันนี้คือ before เปาะ
สวัสดีครับ มาพบผมครั้งแรกนะครับกับเกมบ้านนี้มีแมวใหญ่ ก็เกมนี้จริงๆตอนแรกเป็นเกมของไต้หวันนะครับ ต้องขอขอบคุณเดอะลาดึมมากๆนะครับ ที่แปลเกมดีๆแบบนี้เป็นภาษาไทยให้เราได้เล่นกัน ก้มกราบงามๆหนึ่งที่ โอเคพอละ เริ่มเกมกันเลย
อันนี้คือ after โป๊ะ
ท่านผู้นี้ คือเทพแห่งต้นไม้ ข้าสงสัยยิ่งนัก ทำไมท่านถึง ไม่มีหัวนม
เนี่ยคือแบบว่าพอเปลี่ยนไมค์เสียงไมค์แบบต่างมากสมัยก่อนผมเปลี่ยนมาหลายอย่างมากทั้งไมค์ตั้งไมค์หูฟังและตอนนี้ก็เป็นไมค์แบบว่าคุณภาพดีนะครับที่แบบผมมาเก็บตังค์ซื้อมา <laughs> โอ้โห แพงไปอีก นั่นแหละครับพอเป็นอย่างนั้นนะเสร็จปุ๊บนะก็ พอคลิปแรกไปอ่ะคือ มีคนชอบอ่ะคือแบบว่า คือก็บอกก่อนนะครับว่าการทำคลิปรอบเนี้ยผมไม่ได้บอกที่บ้านนะว่าผมจะทำช่องแต่ทุกคนที่บ้านจะรู้ แต่คือไม่ได้มาซับผมไม่ได้มาอะไรผมนะครับคือแบบว่าปล่อยให้ผมทำเองเลยประมาณอย่างนั้น ทำให้จำนวนซับพวกนี้ผมมาแทบไม่ได้แบบว่ายังไงดีอะแทบไม่ได้แบบว่าจากคนรู้จักเลยจริงๆนะยกเว้นคนบางคนจริงๆที่แบบว่าพอเขารู้ปั๊บเขามาซับผมเลยอะ ประมาณอย่างนั้นนะครับคือทำให้จำนวน sub ช่อง sub ของผมเนี่ยหลายๆคนเนี่ยมาจากเขาเรียกว่าคนที่แบบบังเอิญมาเห็นคลิปเนาะ ประมาณอย่างนั้นจากนั้นก็แบบว่าเริ่มทำคลิปขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆจริงๆอ่ะ จนกระทั่งนะครับว่าเนมในโกจิชิเนี่ยภาคภาษาไทยอ่ะที่ผู้แปลเขาแปลอยู่เนี่ยมันหมดลงตอนนั้นคือแบบไม่รู้ทำไงดีเพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่ถนัดในการอ่านอังกฤษให้ชัดเจนเหมือนกับช่องอื่นๆเลย คือแบบว่าตอนนั้นไม่รู้จะทำไงดีจริงๆอ่ะคือแบบว่าสิ่งที่เราทำมาเงี้ยมันหายไปแล้วอ่ะ ก็เลยหาเกมอื่นนะครับก็ตอนนี้ก็ไปตกที่แบบว่าพวกเกมแบบแนวRPG Maker ใช่ RPG Maker เพราะว่ามันมีภาษาไทยมันมีการเล่นแล้วก็มีการอ่านเนื้อเรื่องเนาะซึ่งการอ่านเนื้อเรื่องเนี่ยเป็นเกมที่ผมอ่ะดูจะถนัดที่สุด ช่วงนั้นก็จะมีเกมอะไรอ่ะมี Charlotte Zero เนาะที่คนแนะนำมามีเกม Change นี่คืออีกหนึ่งรายได้ผมเลยนะครับไม่ใช่รายได้อีกไม่ใช่อย่าใจข้อรายได้ อีกหนึ่งความนิยมของผมเลยนะครับที่คนหลายๆคนเนี่ยเข้ามาดูแล้วเขาชอบ ประมาณอย่างนั้นเนาะ ก็ผมก็รู้จักเกม Change มาจากช่องของพี่นิวเนาะพี่นิวคุงและคุณซ่าประมาณอย่างนั้น อ๋อและสำหรับคนที่รอเกม Change นะครับตอนนี้ผมหาวิธีการปลดล็อกของ Change Special ได้แล้วนะครับมันก็คือการต้องไปติดตาม patron ของผู้พัฒนาเนาะที่จะสามารถนี่มาโอเคเดี๋ยวถ้าหากว่าอนาคตเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับกับ Change Special ที่บอกไว้ก่อนเนาะ นี่นะครับหลังจากนั้นคือแบบว่ายอด sub มันก็เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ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 จริงๆอ่ะ ค่อยๆมาทีละนิดทีละนิดและตัวเองก็แบบว่าตอนนั้นอ่ะคือแบบว่าเหมือนเข้าวงการเฟอร์ใหม่ๆไง ก็เลยแบบว่าไปเข้าแบบว่าสมัคร Facebook ใหม่ของตัวเองแล้วใช้มายันปัจจุบันอ่ะแบบว่าไปอยู่กลุ่มที่เขามีคนละครเฟอร์เยอะๆรู้จักเฟอร์คนนู้นรู้จักเฟอร์คนนี้ได้ไปงานอีเวนต์ด้วยนะอีเวนต์ไทเทลอ่ะอันนี้ผมก็ได้ไปเนาะ จนกระทั่ง เริ่มตั้งแฟนเพจ Facebook เป็นของตัวเองใช่ตอนนั้น เขาบอกจริงๆนะครับว่า ไม่ถนัดเลย ไม่ถนัดทั้งแบบว่าการทำคลิปเสร็จปุ๊บแล้วเอาคลิปที่ตัวเองทำเนี่ยมาเขียนลงแฟนเพจคือตอนนั้นน่ะคือแบบว่า แฟนเพจผมหย่อมหย่อมแยมแยมมาก หย่อมหย่อมหย่อมแยมแยมยังไงคือบางครั้งทำคลิปเสร็จปุ๊บก็ลงแฟนเพจบางครั้งทำคลิปเสร็จปุ๊บไม่ได้ลงเพราะลืม คือเยอะแยะมาก เพราะว่าตอนนั้นนะครับคือ YouTube ของผมเนี่ยยังโพสต์ชุมชนไม่ได้ มันเป็นสิ่งที่แบบว่ามันเป็นสิ่งที่ยากลำบากมากในการติดต่อตัวเองกับผู้ชมอะประมาณอย่างนั้น แล้วยิ่งตัวเองคือแบบว่าเหมือนหลงหลงลืมลืมแล้วตอนนั้นนะคือแบบว่าทำคลิปเสร็จปุ๊บก็ไม่ยอมเอาลงแฟนเพจอะ ก็เลยแบบว่า เหมือนแบบว่าจะติดต่อกับคนนู้นคนนี้ไม่ได้ว่าตัวเองต้องการอะไรตัวเองจะทำอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับก็คืออยากให้แบบว่าคนที่เขามาติดตามช่องตัวเองเนี่ยได้รับรู้ข่าวสารอะไรบ้างประมาณอย่างนั้นจนกระทั่งพอชุมชนเปิดได้เนี่ยผมดีใจมากจริงๆ ก็หลังจากนั้นก็ได้รู้จักคนมากขึ้นใช่ไหมตรงนั้น เสร็จแล้วพอมาช่วงหนึ่งจริงๆที่ผมอะหายไปเลย หายไปแบบเป็นปีๆอะ เกือบปีใช่ว่าเกือบปีเนาะเนื่องจากว่าอย่างแรกเลยคือผมยังเรียนอยู่ตอนนั้นอยู่ประมาณม.4 ม.5 อาจจะม.3 ด้วยมั้งคือเรียนแล้วแบบเจอเรียนหนักมากจนกระทั่งแบบว่าการทำช่องเนี่ยไม่อยู่ในหัวผมเลยอะ ไม่ได้มีอยู่ในหัวแบบว่าไม่มีเวลาเอามานั่งทำช่อง อีกอย่างผมเรียนวิทย์คณิตด้วยตอนนั้นคือแบบเป็นเด็กที่แบบว่าห่วงเรื่องเรียนมากกลัวว่าตัวเองเนี่ยจะเรียนแล้วแบบว่าทำอันนี้ไปด้วยแล้วจะ เขาเรียกว่าไงดีอะไม่สามารถเรียนได้เต็มร้อยอะประมาณอย่างนั้นอะก็เลยตัดสินใจที่จะเลือกในเรื่องของการเรียนก่อน คือแบบว่าเลือกในเรื่องของการเรียนก่อนส่วนเรื่องช่องเนี่ยเอาไว้ทีหลังเวลาที่แบบมีเวลาจริงๆอ่ะค่อยมาทำ แต่ไอ้คำว่ามีเวลาจริงๆคือมันน้อยมากๆตอนช่วงนั้น เสร็จพอมาขึ้นประมาณม.5 ม.6 ตอนที่ผมเพิ่งกลับมาเนื่องจากว่ารู้สึกแล้วว่าตอนนั้นน่ะ ออกไปดูในเรื่องของการเข้ามหาลัยการทำนู่นทำนี่อ่ะ คือหลายๆอย่าง มันแทบไม่จำเป็นต้องใช้เกรดมากมายขนาดนั้นคือแบบว่าคือประเทศไทยเป็นอย่างนี้จริงนะครับเรื่องของเกรดเนี่ย พวกเราทำเกรดไปเนี่ยพอได้ผ่านปุ๊บเนี่ยเกรดที่เราไปใช้เนี่ยมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นไงไม่เท่ากับการสอบแกดแพท ก็เลยแบบว่าเอาช่วงเวลานั้นอะมาหันมาทำช่องแล้วเริ่มมาทำช่องเพิ่มแล้ว เริ่มมาแบบว่าหาวิธีการทำในโกจิชิต่อคือผู้แปลเนี่ยเขาแปลเพิ่มนะครับผมก็เลยได้แบบว่าได้โชคดีไปด้วย แล้วก็กะที่จะแบบว่าแปลตัวเองก่อนแปลด้วยภาษาอังกฤษแปลภาษาอังกฤษด้วยตัวเองก่อนเอามาใส่ในโน้ตนะแล้วก็ค่อยเอามาพากย์ ประมาณอย่างนั้น แต่มันก็ใช้เวลามันใช้เวลานานจริงๆนะบางทีอ่ะผมทำอย่างนั้นอ่ะใช้เวลาเกือบครึ่งวันน่ะครึ่งวันเลยนะ เพราะว่ามันต้องแบบว่าแปลแล้วไม่แปลธรรมดาต้องแปลให้มันเข้ากับเนื้อเรื่องต้องแปลให้คนดูเข้าใจ ต้องแปลให้แบบว่ามันโฟลว์ เพราะว่าภาษาอังกฤษเขาบอกว่าครับว่ายากมาก ยากมากยากที่จะแปลให้แบบว่าเป็นไทย ยากที่จะแปลพวกสำนวนต่างๆเนี่ยผมไม่ถนัดเลย จนกระทั่งสุดท้ายนะครับก็ได้มาทำในโกจิชิต่อแต่ไม่กี่ตอนนะย้ำว่าไม่กี่ตอน แล้วก็เอาช่วงเวลาที่เหลือเนี่ยไปลงเกมอื่นๆอย่างพวกอะไรดีอ่ะดิจิมอนดิจิมอนเนี่ยก็ยังลงอยู่เคลลี่พอร์ตก็เป็นเกมที่ไปเจอมาแต่ก็เล่นยากเหลือเกิน <laughs> แล้วก็มีหลายๆคลิปเลยนะครับที่ผมทำลงในช่องในช่วงนั้นก็มีบาโยเนต้านะครับเป็นเกมที่ผมชอบมาตั้งแต่สมัยก่อนก็เลยแบบว่ามันลง Steam ปั๊บผมก็ซื้อมาเล่นเลยเล่นแล้วก็พากย์นี่เลยทำให้ผมอ่ะ ได้แบบว่าฝึก skill ในการพากย์ให้แบบว่ายังไงดีดัดจริต <laughs> ใช้คำว่าดัดจริต เป็นเหมือนกับช่องผมเลยนะครับว่าตัวฉันนะ Kemomo Channel นะพากย์ตัวละครชายหล่อแต่พากย์ตัวละครหญิงได้โคตรดัดจริต <laughs> ก็เป็นการสร้าง character ให้กับตัวเองนะครับก็ย้ำๆทุกครั้งนะครับเกี่ยวกับการพากย์เกี่ยวกับว่าการคำพูดอะไรประมาณอย่างนั้นในแต่ละคลิปนะครับว่าเป็นการทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เป็นแค่การแสดงนะครับ ในบางส่วน <laughs> เป็นการทำเพื่อความบันเทิงนะครับในส่วนที่ไม่ดียังไงเนี่ยอย่าเอาไปทำตามนะครับ อันนี้ผมถือว่าผมไอ้นี่แล้วนะเตือนแล้วนะโอเคนะ แล้วพอมาตอนนี้นะครับก็เริ่มแบบว่าอยากที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับคนในช่องมากขึ้นกว่านี้ต่อให้แบบชุมชนมันไอ้นี่แล้วก็อยากปฏิสัมพันธ์มากกว่านี้ก็เลยเปิดเป็นการไลฟ์นะครับ live stream ใช่ ใครที่ยังไม่รู้จัก live stream นะครับ ว่าผมเนี่ยมี live stream ด้วยผมจะ live stream ทุกๆวันอังคารกับวันพฤหัสนะครับ จะเป็นช่วงที่แบบว่าช่วงประมาณถ้าสมัยก่อนจะเป็นบ่าย 3 โมงเย็นนะครับเพราะว่า มันเป็นเวลาที่ผมแบบว่าทำนู่นทำนี่เสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้จะเป็นช่วงบ่าย 4นะครับเนื่องจากช่วงบ่าย 4จะเป็นช่วงที่หลายๆคนเลิกเรียนนะครับ ก็เลยแบบว่าผันเปลี่ยนเวลามาให้เข้ากับว่าให้เข้ากับคนติดตามให้เข้ากับผู้ติดตาม พอ live stream เสร็จปุ๊บเอ้ยมันสนุกอะสนุกเอาจริงๆนะ live stream อะสนุกนะ ได้แบบว่าได้ปฏิสัมพันธ์กับคนในช่องแล้วก็ได้เล่นเกมไปด้วยก็จะมีเกมหลักๆตอนนี้ที่เล่นนะครับก็จะมี Stardew แล้วก็มีพวก Kelly Pot เนาะแต่ Kelly Pot ก็ไม่บ่อยเท่า Stardew ส่วนใหญ่จะเป็น Stardew ซะมากกว่า แล้วก็นานๆทีก็จะมีอีกเกมนึงครับเป็นเกม Guy GYEE Guy นะครับก็เป็นเกมที่เจอมาแล้วก็เอามาไลฟ์เนาะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็คือไลฟ์มาตลอดเลยเดี๋ยวถ้าเป็นยังไงเดี๋ยวผมเอาไว้ตรงท้ายคลิปนะครับว่าตอนนี้ช่องผมมีอะไรบ้าง หลังจากนั้นนะครับก็แบบว่าปั๊มแบบว่าปั๊มยอดวิวปั๊มยอดอะไรพวกนี้จนแบบว่าวันนี้มันมาถึงแล้วอ่ะฉันครบ1,000 sub แล้วคือแบบว่าดีใจมากวันนี้คือแบบว่ามีแบบว่าผู้ติดตามอ่ะคืออยากจะบอกว่าขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ติดตามทุกคนนะครับขอบคุณแบบว่าทั้ง ผู้ติดตามที่แบบว่ามาสนับสนุนผู้ติดตามที่แบบว่าคอยบอกนู่นบอกนี่ผู้ติดตามที่แบบส่งเกมนู่นเกมนี้มาให้หรือผู้ติดตามที่แบบแนะนำนู่นแนะนำนี่มาให้ขอบคุณมากๆนะครับคือบอกตามตรงว่าผมอ่ะ เป็นคนที่ไม่ได้เก่งแบบว่าเรื่องของการแบบว่าคือรู้สึกว่าตัวเองอ่อนมากๆในเรื่องของการหาข้อมูลหนึ่งและ คือตัวเองอ่ะแค่มีความกล้าที่จะทำคลิปแต่ไม่มีแบบว่าไม่มีแหล่งไม่มีอะไรเลยในการ แบบว่าหาความบันเทิงมาให้กับทุกคนอ่ะ แต่ก็ได้ทุกคนช่วยนะครับคือแบบว่าขอขอบคุณจริงๆแล้วก็ดีใจมากๆนะครับที่มาถึง 1,000 แล้วก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ โอเคมาก็เป็นช่วงสุดท้ายของคลิปนะครับไม่อยากให้คลิปนี้มันยาวมากโอเคก็ได้ผมก็ขอบคุณไปแล้วเนาะก็ขอบคุณจริงๆนะครับคุณอีกรอบหนึ่งแล้วกันขอบคุณครับขอบคุณจริงๆนะครับนี่มันได้ถึง1,000 sub แล้วจะพยายามทำต่อไปนะครับจะพยายามทำในกฎชีให้จบด้วยไม่ใช่หรอก ก็ช่วงท้ายนะครับสิ่งที่ผมอยากจะฝากก็คือในเรื่องของนี่นะครับเรามาถึง1,000 sub แล้วใช่ปะเราจะมีกิจกรรมนี่ Q&A นี่ Q&A นะครับก็คือจะ ใช้ทุกคนเนี่ยเหมือนคอมเมนต์ไว้เนาะคอมเมนต์แบบว่าอยากถามอะไรที่ผมจะตอบไปเนาะลงในคลิปหน้าๆที่ผมจะทำเนาะโอเคก็จะให้เป็นในคอมเมนต์นี้เลยนะครับในส่วนของ Q&A โอเคและในอนาคตนะครับในอนาคตสิ่งที่ผมคิดจะทำก็คือในเรื่องของการทำไลฟ์เนี่ยการทำหน้าปกไลฟ์ให้มันดีขึ้นใช่แล้วก็จะมีการอาจจะมีทำตัวLive 2D ต่อด้วย Live 2D แบบว่าเป็นตัวแบบขยับขยับได้เนาะแต่ว่าเขาบอกก่อนว่าถ้ามีคอมที่ดีกว่านี้นะ <laughs> คือคอมผมอ่ะมันไลฟ์ไปด้วยแล้วเปิดไอตัวโปรแกรมของ Live 2D ไปด้วยอ่ะมันไม่ไหว <laughs> จริงๆอ่ะ แต่อยากจะทำนะครับ Live 2D อ่ะอยากทำมากๆเลย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของ Donate เนาะอยากจะทำ Donate เพื่อ ไหนๆก็ 1,000 sub แล้วก็รู้สึกว่าตัวเอง มาถึงจุดที่แบบว่ากล้าที่จะรับ donate จากทุกคนอะไรประมาณอย่างนั้นก็จะทำไปด้วยซึ่งใครจะ donate มาหรือไม่ donate ในแอปผมไม่บังคับเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือในส่วนของ member สมาชิกนะครับก็กะจะทำอยู่เนาะโอเคมาต่อเรื่อง member ใช่ปะ member มันก็ต้องเป็นแบบว่ายังไงดีอะมีการสมัครสมาชิกมีสติ๊กเกอร์ให้ใช่ปะตอนนี้นะครับช่องผมมี Discord แล้วนะครับเป็น อย่าใช้คำว่า Discord ช่องเป็น Discord Community ของเฟอร์นะครับที่ผมตั้งขึ้นมาที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมารวมตัวการพูดคุยแล้วก็รับข่าวสารนะครับ ก็ในช่องก็จะมีทั้งแบบว่ายังไงดีอะมีช่องพูดคุยเนาะมีช่องแบบว่าให้ทุกคนเนี่ยสามารถลงงานอาร์ตลงงานคอมมิชชั่นอะไรพวกนี้ได้หมดเลยเป็นการโปรโมตตัวเองไปด้วยเป็นการแบบว่าอาจจะหาคอมมิชชั่นนะครับแบบว่ามาซื้อขายอะไรกันประมาณอย่างนี้แล้วก็มีการ roleplay ด้วยนะครับ roleplay ก็คือแบบว่าเป็นการแบบว่าคล้ายๆกับการเขียนนิยายต่อๆกันนะครับในบทบาทสมมุติเนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยตรงส่วนนั้นเนี่ยยังต้องพัฒนาอีกต่ออีกหน่อยตอนนี้ก็ถ้าใครสนใจนะครับลิงก์ Discord อยู่ในด้าน description เลยนะครับแต่ผมจะลงเอาไว้เนาะ โอเคครับก็ ก่อนจบคลิปนะครับก็เหมือนเดิมนะครับฝากเหมือนเดิมเลยจริงๆถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วมาถามคำถามกิจกรรม Q&A กันเยอะๆนะครับแล้วก็มาเข้า Discord กันเยอะๆด้วย <laughs> โอเคครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่สนับสนุนผมมาถึงจนตอนนี้ถึง 1,000 ซับแล้วโอเคขอบคุณครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันในคลิปหน้าๆนะครับบ๊ายบาย